ฝูงหมาป่ากินคนแห่งแอสตา ประเทศอินเดีย หมาป่าหรือสุนัขป่า เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมและเป็นสัตว์กินเนื้อ มีสติปัญญาค่อนข้างสูง มีความสามารถในการปรับตัวทางกายภาพ เพื่อการจัดการเหยื่อขนาดใหญ่ มีการจัดลำดับชนชั้นทางสังคมที่ซับซ้อน มีพฤติกรรมการแสดงออกขั้นสูง และมีความเชี่ยวชาญในการออกล่าแบบกลุ่ม เช่นเดียวกับฝูงหมาป่ากินคนแห่งแอสตา ฝูงหมาป่ากินคนแห่งแอสตา เป็นฝูงหมาป่าที่ดุร้ายที่ออกอาละวาดในหมู่บ้านแอสตา รัฐเซฮอประเทศอินเดีย ช่วงเดือนพฤศจิกายนปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ถึงเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ในระยะเวลาสั้นๆเพียง สาม เดือน หมาป่าฝูงนี้ฆ่าเด็กไปถึง สิบเจ็ด ราย สร้างความสะพรึงกลัวให้กับชาวบ้านที่อาศัยในละแวกนั้นเป็นอย่างมาก เหตุการณ์โจมตีของฝูงหมาป่านี้เกิดขึ้นครั้งแรกในสัปดาห์ที่สามของเดือนพฤศจิกายนปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด เด็กชายวัยแปดขวบถูกหมาป่าบุกเข้ามาโจมตีถึงในสวนหลังบ้าน และพยายามจะลากเข้าป่า ทว่าแม่ของเด็กเห็นเข้าและพยายามช่วยเด็กไว้ แต่เมื่อหมาป่าหนีไปเธอก็พบว่าเด็กน้อยเสียชีวิตแล้ว สภาพศพเวอะวะ ท้องถูกฉีกกระชากจนเห็นอวัยวะภายใน หลังจากนั้นเหตุการณ์ทำนองนี้ก็เกิดขึ้นเรื่อยๆ โดยที่เหยื่อส่วนใหญ่คือเด็กน้อยและทารกที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ ปกติแล้วอาณาเขตในการล่าของหมาป่าจะอยู่ภายในป่า แต่ทว่าหมาป่าฝูงนี้กลับรุกเข้ามายังส่วนที่อยู่อาศัยของมนุษย์ ทำให้ชาวบ้านหลายรายไม่กล้าแม้แต่จะออกจากบ้าน และต้องพกอาวุธติดตัวไว้เสมอ เรื่องนี้ทำให้ทางการของอินเดียต้องส่งเจ้าหน้าที่และนักล่ามาจัดการโดยเร็ว ไม่ช้าพวกเขาก็พบว่าหมาป่าฝูงนี้ประกอบด้วยตัวผู้สองตัว ตัวเมียหนึ่งตัว ลูกหมาป่าตัวเมียหนึ่งตัว และลูกหมาป่าตัวผู้อีกสองตัว รวมทั้งหมดเป็นหกตัว ซึ่งจำนวนนี้ถือเป็นงานที่หนักเลยทีเดียว กว่าจะจัดการกับหมาป่าจำนวนหกตัวนี้ได้ ก็มีเด็กน้อยเสียชีวิตไปถึง สิบเจ็ด ราย และต้องใช้เวลาทั้งหมด สาม เดือน เพราะพวกมันฉลาดมากและไม่หลงกลง่ายๆ นักล่าต้องใช้หุ่นและเสื้อผ้าเก่าๆของเด็ก รวมถึงเลียนเสียงร้องของเด็ก จึงจะล่อลวงพวกมันออกมาได้ และก็ได้จัดการกับฝูงหมาป่าจนตายในที่สุด พวกเขาก็เกิดความสงสัยว่า ทำไมหมาป่าที่ดูแข็งแรงสุขภาพดี จึงเลือกที่จะออกจากป่ามาล่ามนุษย์ เพราะโดยปกติแล้ว พวกมันจะล่าสัตว์อื่นมากกว่ามนุษย์นั่นเอง ประวัติมนุษย์หมาป่า มนุษย์หมาป่าหรือแวร์วูฟเป็นปีศาจตามความเชื่อของชาวยุโรป มีรูปลักษณ์เหมือนหมาป่า แต่ตัวใหญ่กว่าสองเท่า สามารถเดินสองขาใช้มือใช้เท้าได้เหมือนคน มีพละกำลังมหาศาล มีเขี้ยวและกรงเล็บยาว สามารถกลายร่างเป็นกึ่งมนุษย์กึ่งหมาป่า หรือเป็นหมาป่าทั้งตัว บางก็ว่าสามารถแปลงกายเป็นสัตว์อื่นได้ เช่นหมี และบางพื้นที่ก็เชื่อว่าสามารถแปลงกายเป็นแวมไพร์ได้ด้วย อาหารของพวกมันก็คือเลือดและเนื้อของสิ่งมีชีวิตทุกประเภท ดังนั้นเหยื่อที่ถูกล่าจึงมีทั้งมนุษย์และสัตว์ โดยมากจะเป็นสาววัยแรกรุ่นหรือเด็กน้อยในวัยแบเบาะ ตำนานเล่าว่าผู้ที่กลายร่างเป็นมนุษย์หมาป่านั้นจะมาจากหลายสาเหตุ เช่น สืบสายเลือดจากมนุษย์หมาป่าโดยตรง ถูกหมาป่ากัด ดื่มน้ำแก้วเดียวกันกับมนุษย์หมาป่า หรือสวมหนังหมาป่าที่ต้องคำสาป ผู้ใดที่กลายเป็นมนุษย์หมาป่าแล้ว ก็จะต้องกลายร่างเป็นมนุษย์หมาป่าทุกค่ำคืน หรือทุกวันที่พระจันทร์เต็มดวง แต่บางตำราก็บอกว่ามนุษย์หมาป่าจะกลับร่างเป็นมนุษย์ธรรมดาได้ ก็ต่อเมื่อได้รับบาดเจ็บหรือตายเท่านั้น นอกจากจะมีผู้ที่กลายเป็นมนุษย์หมาป่าโดยไม่ได้ตั้งใจแล้ว ก็ยังมีผู้ที่ต้องการจะกลายร่างเพื่อความแข็งแกร่งและอยู่ยงคงกระพันอีก เช่นนักรบในสมัยโบราณที่อยากจะเป็นมนุษย์หมาป่า จะต้องดื่มน้ำจากรอยเท้าบนดินของหมาป่า และก็กินสมองของสัตว์ที่ถูกหมาป่าฆ่าตาย หรือทำส่วนผสมต้องห้ามตามตำราโบราณ แล้วนำมาทาตัวก่อน จะเอาหนังหมาป่ามาคลุมร่าง หรือประกอบพิธีกรรม เริ่มด้วยการเปลืองผ้า ร่ายมนต์ สวมใส่เข็มขัด และหน้ากากขนของหมาป่า สำหรับมนุษย์หมาป่าที่อยากกลับมาเป็นคนธรรมดาอีกครั้งอย่างถาวร จะต้องละเว้นการกินเนื้อสัตว์และเนื้อคนเป็นระยะเวลาอย่างน้อยสิบปี เพื่อให้อำนาจปีศาจที่เคยสิงอยู่ในร่างกายสลายไป ในยุคกลาง ผู้คนหวาดกลัวมนุษย์หมาป่าเป็นอย่างมาก พวกเขาเชื่อว่าคนที่เป็นมนุษย์หมาป่าจะมีขนระหว่างคิ้วหนาและยาวมาก ใบหูเล็ก ปลายเรียวแหลม นิ้วกลางสั้นเท่านิ้วชี้ มีขนรุงรังตามแขนขา ใบหน้า หลัง หรือลำตัว พวกมันมีลักษณะการเดินแปลกๆ พวกเขาจึงใช้วิธีการทดสอบที่โหดร้ายมาก หากถูกตัดสินว่าเป็นมนุษย์หมาป่าจริง ก็จะถูกกำจัดด้วยการยิงด้วยกระสุนเงิน หรือแทงด้วยมีดที่หลอมจากไม้กางเขน จากนั้นก็จะนำศพไปเผาทิ้ง เพราะมนุษย์หมาป่ามีพลังชีวิตที่แข็งแกร่งมาก แม้ร่างกายบาดเจ็บ แต่พวกมันก็สามารถฟื้นฟูได้อย่างรวดเร็ว จึงต้องเผาให้เหลือแต่ขี้เถ้า ไม่ให้มันกลับร่างได้อีก ผู้คนที่มีความเชื่อเรื่องมนุษย์หมาป่า มักจะพกน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์หรือไม้กางเขนไว้ติดตัวตลอดเวลา เพราะพลังอันบริสุทธิ์เหล่านั้นสามารถทำให้พวกมันบาดเจ็บได้ แต่หากต้องเผชิญหน้ากับมนุษย์หมาป่าและหนีไม่พ้น ในกรณีที่รู้ว่ามนุษย์หมาป่าคือใคร ให้รีบตะโกนชื่อนั้นสามครั้ง แล้วมันก็จะรู้สึกตัวและกลับคืนสู่ร่างเดิมทันที หรือหาทางทำให้มันเลือดออกให้ได้สามหยด ก็จะสามารถรอดพ้นจากการตามล่าได้